สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ สินค้าทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าได้ จัดส่งฟรีทั่วไทยทางระบบปณ EMS ค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนทับทิมพม่าล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 6.22 กรัม ประดับเพชร 14 เม็ด 1.65 กะรัตและ 6 เม็ด 22 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.87 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.6 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 75,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทับทิมพม่าเนื้อสวยมากค่ะ สีแดงสดและเนื้ออวบอูม ล้อมด้วยเพชร 14 เม็ด เม็ดใหญ่เม็ดละ 11 ตังกว่า และยังประดับเพชรบ่าข้างแบบฝังสอดเม็ดละ 3 ตังกว่าค่ะ หน้างานขนาดกำลังดี ใส่ประดับนิ้วแล้วดูสวยหรูค่ะ ทับทิมเป็นอัญมณีสีแดงในตระกูลควอรันดัม ได้รับความนิยมสูงในอัญมณีทั้งหมดค่ะ รอบนี้สินค้ามาเป็นชุด คุณลูกค้าสามารถจัดเซตได้ ต่างหูและแหวนหรือซื้อแยกชิ้นก็ได้เช่นกันค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าเนื้อแก้วงานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 9.88 กรัม ประดับเพชร 28 เม็ด 1.40 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.4 คูณสูง 1.6 เซน ราคา 75,000 บาท ความแดงสดของทับทิมเป็นเสน่ห์ดึงดูด ทำให้ผู้สวมใส่ดูสดใสและสง่างามค่ะ setting พลอยล้อมเพชรแบบนี้ได้รับความนิยมยาวนาน ใส่ในโอกาสไหนก็ดูสวยหรูเสริมความสง่างามค่ะ การแต่งกายด้วยอัญมณีครบเซตเป็นการบอกรสนิยมของผู้สวมใส่ค่ะ สร้อยคอจี้บุษราคัมบางกระจะล้อมเพชรงานมือหนึ่ง จี้ทอง 90 4.9 กรัม สายทอง 96.5 3.8 กรัม ทั้งชิ้นงานหนักรวม 8.7 กรัม ประดับเพชรขนาด 5 ตัง 4 ตัง 3 ตัง และ 2 ตัง รวม 1.80 กะรัต ช่วงเพชรยาว 4 เซน จี้ขนาดกว้าง 1 คูณสูง 4.2 เซน สร้อยยาว 19.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอตัว S ราคา 48,500 บาท ชิ้นนี้สายเป็นทอง 96.5% หนัก 1 สลึงนะคะ งานดูสวยกำลังดี ได้บุษราคัมทรงรูปไข่และทรงมาคีมาประดับร่วมกันเป็นตุ้งติ้ง เพชรที่ประดับเล่นไฟ ใส่ประดับแล้วทั้งพลอยและเพชรดึงดูดสายตาผู้พบเห็นค่ะ จี้เพชร เรือนทอง 90 หนัก 2.3 กรัม ประดับเพชร 17 เม็ด รวม 1.20 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.1 คูณ 2.4 เซน ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 24,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรมาประดับเต็มๆหน้าจี้ค่ะ ดีไซน์เป็นทรงข้าวหลามตัด และประดับเพชรที่ขั้วด้วย การวัดความสูงของจี้ หากชิ้นไหนขั้วจี้มีเพชร ความสูงจะรวมขั้วจี้ด้วยนะคะ แหวนเพชรกระจุก เรือนทอง 14K หนัก 3.6 กรัม ประดับเพชรกลม 19 เม็ด 60 ตังค์ เพชรแท่ง 12 เม็ด 18 ตังค์ ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.78 กะรัต หน้าแหวนทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 16,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรขาวมากระจุกรวมกันตรงกลางเป็นทรงกลม และยังนำเพชรแฟนซี เพชรแท่งมาประดับบ่าข้าง เสริมความหรูหราของชิ้นงานยิ่งขึ้นค่ะ งานชิ้นนี้ใส่ประดับบนนิ้วแล้วดูสวยหรู เพราะหน้างานขนาดใหญ่ค่ะ เทคนิคการฝังเพชรกระจุกรวมกันได้รับความนิยมในยุคนี้ค่ะ งานชิ้นนี้ดูดีเกินราคาค่ะ ต่างหูเพชรดาว เรือนทอง 90 หนัก 3.1 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 10 เม็ด รวม 0.20 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.9 คูณ 0.9 เซน ราคา 14,500 บาท เป็นงานเล็กๆกระจุงกระจิงไว้ใส่ในชีวิตประจำวันค่ะ ดูไม่โดดเด่นหรือฉูดฉาดจนเกินไป เหมาะกับผู้ที่ชอบการแต่งกายสไตล์กิ๊บเก๋ค่ะ จี้เพชรหัวใจ เรือนทอง 18K หนัก 5.3 กรัม ประดับเพชรขนาด 10 ตัง 6 ตัง และ 4 ตัง รวมเพชร 2.30 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.8 คูณ 2.6 เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 57,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวยและขาวทุกเม็ดค่ะ setting ทรงหัวใจได้รับความนิยมมายาวนาน เพราะใส่ประดับแล้วดูสวยหวาน งานดีน่าใช้ค่ะ ชิ้นสุดท้าย จี้นิลประดับพลอยขาว เรือนเงินหนัก 8.47 กรัม ประดับนิล 40 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2.2 คูณ 3.5 เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 1.5 มิล ราคา 10,700 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำนิลมาเจียระไนได้สวยมากค่ะ โดยเจียระไนออกมาเป็นรัศมีจากจุดกลาง ทำให้ทุกองศาของแสงที่ตกกระทบนิลส่องประกายเล่นไฟ ทำให้นิลชิ้นนี้ดูมีชีวิตชีวาค่ะ จัดว่าเป็นศิลปะการเจียพลอยที่สวยงามของช่างพลอยที่มีฝีมือค่ะ เหมาะกับผู้ที่ถูกโฉลกกับนิลหรือต้องการหานิลใส่ไว้ปรับพื้นดวง ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่น่าครอบครองค่ะ แต่งานชิ้นนี้ขั้วจี้ขนาดเล็กนะคะ กว้าง 1.5 มิล เหมาะกับการใส่กับสร้อยคอเส้นบางๆค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ ย้อนหลังขอวันที่ของคลิปด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ